สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์กันนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ลักษณะ pure sine wave นะครับ ตอนนี้ผมเปิด ฝาเครื่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการก็คือ เปิดไฟเข้ามาแล้วก็จะร้องอย่างเดียวนะครับ ร้องอย่างเดียวนะเราลองดูครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูอาการก่อนนะ 3 2 1 ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไฟ 24 โวลต์เข้ามาอยู่ที่ประมาณสัก 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์นะ เราเช็คในเบื้องต้นนะครับ เราเช็คในเบื้องต้นนะ ถ้าเรามี power supply ที่สามารถ จำกัดกระแสในการตรวจซ่อมได้ ก็เปิดได้ลองได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีครับ ต่อแบตเตอรี่ตรงๆเข้ามานี่ไม่แนะนำนะ เพราะว่าอาจจะเกิดแล้วระเบิดอย่างรุนแรงได้เลยนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะ 3 2 1 ประมาณนี้นะครับ เปิดเสร็จก็จะร้องแล้วก็ดังอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราปล่อยกระแสเข้ามานี่ประมาณสัก 2 แอมป์นี่ยังไงก็ต้องร้องแล้วก็ดังนะครับ แต่ว่า ผมทำไปทำไมคราวนี้นะครับ เราก็มาดูที่ capacitor ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว capacitor ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับ ถ้าชุดไฟเข้าเขาทำงานได้เนี่ย ตรงนี้จะมีไฟขึ้นมาประมาณ 50 60 70 100 โวลต์ก็แล้วแต่ขอให้มีแรงดันขึ้นมานะครับ ขอให้มีแรงดันนะ ก็ขั้วเขาอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราก็ เช็คเลยนะครับ เมื่อกี้เปิดไป 2 รอบแล้ว ถ้าเขาทำงานได้เขาก็จะมีแรงดันที่เก็บหลงเหลืออยู่ในตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ไม่มี เกลี้ยงเลยนะครับ เป็นศูนย์เลยนะลองดูนะ เปิดให้ดูนะครับ ถ้ามีแรงดันพุ่งขึ้นนิดนึงก็ถือว่าชุด input เนี่ยทำงานได้ ชุดไฟเข้าทำงานได้ ลองดูนะครับ 3 2 1 ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะ เป็นมิลลิโวลต์ดูสิ ลองดูจะเป็นยังไงครับ 3 2 1 ได้ 25 มิลลิโวลต์แล้วก็ตัดนะครับ 3 70 มิลลิโวลต์ 50 มิลลิโวลต์ คือเขาทำงานอยู่นะครับ คิดว่าเขาทำงานอยู่ แต่ด้วยความที่ตอนนี้เกิดการช็อตนะครับ เกิดการช็อตนะ เราก็ถอดไฟได้เลยนะครับ เกิดการช็อตของ output เป็นไปได้นะครับ output นะ ตรงนี้ไฟเข้านะ อินเวอร์เตอร์จะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่เป็นไฟเข้าแล้วก็ส่วนที่เป็นไฟออก เราก็แยกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟเข้าด้านซ้าย ไฟออกด้านขวานะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เขาอยู่ตรงไหน ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ย เราก็จะสรุปได้ว่าตรงนี้เป็นไฟเข้านะ เพราะไล่สายเข้ามาด้านนี้ไฟเข้า แล้วหลังหม้อแปลงด้านนี้ออกจะเป็นไฟออกนะครับด้านนี้จะเป็นไฟออกนะ ชุดเนี้ย capacitor พวกนี้จะเป็นไฟออกนะครับ แล้วก็ที่ช็อตคราวนี้ก็จะมีไอ้1 2 3 4ไอ้4ตัวนี้นะครับที่น่าจะช็อตอะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่เราจะใช้เทคนิคแบบไหนนะครับ อันนี้ผมลองให้ดูว่าโอเคเขาเสียลักษณะนี้นะ เราก็จะทำการตรวจซ่อมนะครับลองดูนะ เวลาช็อตครับ คราวนี้เราวัดที่ขา 2 ขา 3 นะครับ ขา 2 ขา 3 ของทุกตัวเราก็ลองดูนะครับ เขาจะช็อตไหม เนี่ยครับ0โอห์ม0โอห์มนะมิเตอร์ผมลงแค่1โอห์มนะ ช็อตครับอันนี้ช็อตนะ ตัวนี้ช็อตครับ ตัวนี้อาจจะไม่ช็อตเพราะว่าเขาจะช็อตแค่คู่หนึ่ง นี่ครับไม่ช็อตนะ เนี่ยไม่ช็อต โอเค ถ้าเมื่อไหร่ที่ output ช็อตตรงนี้เราเรียกว่า output นะครับชุด output หรือว่าชุดไฟออกช็อตเนี่ยชุดไฟเข้าก็จะหยุดการทำงานนะครับเป็นระบบ protect ของเขาโอเคเดี๋ยวผมถอดชุดนี้ออก1 2 3 4นะครับแล้วเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมถอดเจ้าตัวนี้ออกเรียบร้อยนะครับน่าจะเป็น IGBT นะครับทั้งหมด4ตัวนะ ก็มีขาหักอะไรไปนะครับเรียบร้อย จากนั้นเรามาทดสอบกันครับว่าเขาจะทำงานได้ไหมการทดสอบก็คือเราก็จะปล่อยแรงดัน24โวลต์เข้ามาตามปกตินะครับ จากนั้นก็วัดที่ capacitor ตัวนี้นะครับวัดเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีแรงดันขึ้นเนี่ย ก็แสดงว่าชุด input เนี่ยหรือว่าชุดไฟเข้าทำงานได้ จากนั้นเราก็ต้องปล่อยให้แรงดันเนี่ยค่อยๆพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะหยุดไหมปกติจะหยุดที่ประมาณสัก380 390ถ้าไม่หยุดก็หมายความว่าแผงนี้ช็อตนะครับซึ่งโดยปกติส่วนมากถ้า IGBT ช็อตตรงนี้นะครับก็จะวิ่งทะลุเข้ามาในแผงนี้ด้วยนะครับแผงนี้ก็จะเสียไปด้วย เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นอย่างที่พูดไหม ผมก็เพิ่งแกะนะ ลองดูครับคราวนี้เราก็ ต่อไฟมานะครับ ไฟลบตรงนี้นะครับ ลบแล้วก็บวก เปิดไฟเข้ามา24โวลต์นะครับเปิดแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ เราดูที่ ตัว capacitor นะครับผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ ไม่มีไฟนะ ลองดูครับคราวนี้ถ้าเปิดครั้งแรกมีไฟประมาณสัก 40-50 โวลต์ก็ถือว่าทำงานได้แล้วนะครับ2แอมป์นะครับ3 2 1เนี่ยครับ80กว่าโวลต์เลยทำงานได้นะครับทำงานได้นะชุดไฟเข้าทำงานได้แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องตรวจสอบชุดไฟออกครับคราวนี้ว่าเขา เจ้าตัวแผงตั้งเนี่ยจะช็อตไหมนะครับเปิดไปเรื่อยๆครับเปิดไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าไม่หยุด นะครับถ้าไม่หยุดแล้วก็ หรือว่าหยุดร้องนะครับหยุดร้องแต่ว่าแรงดันกินไปเรื่อยๆนี่ก็แสดงว่ามีอะไรช็อตนะครับ ก็ลองดูนะลองดูครับ ผมจะเปิดนะ3 2 1 155นะครับ3 2 1 200นะครับ3 2 1เมื่อกี้หยุดแล้วนะเมื่อกี้หยุดแล้วแล้วลองดูครับถ้าหยุดแล้วก็จะหยุดดังแล้วก็อย่าหยุดร้องนะครับลองดูนะ3 2 1หยุดแล้วนะ หยุดเรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่นิ่งๆที่389โอเค แสดงว่าแผงตั้งอาจจะไม่ช็อตนะครับอาจจะไม่ช็อตขึ้นไป390หยุดแล้วนะหยุดนิ่งๆนะครับ ปิดก่อนนะ ขึ้นไป 390 ก็โอเคนะครับ ถือว่า แผงตั้งอาจจะไม่ช็อตนะ เราไปดูแผงตั้งกันครับ คราวนี้จับด้วยความระมัดระวังนะ ลองดูครับ ถ้าแผงตั้งไม่ช็อตก็จะมีไฟแดงๆเล็กๆออกมาตรงนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะ ลองดูนะครับ 3 2 1 เนี่ยทำงานได้แล้วนะครับ ทำงานได้แล้วนะ ตรงนี้อาจจะแค่ IGBT เขาช็อตเท่านั้นเองนะครับ เราวัดสัญญาณพันตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองดูครับ วัดสัญญาณพัน ตอนนี้มีไฟนะ มีไฟ 300 กว่าโวลต์นะครับ หลุดละ หมุนมาด้านนี้ครับ อาจจะดูดเราด้วยนะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ มีไฟมา 300 กว่าโวลต์นะครับ คู่หนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนคราวนี้เราก็ เราจะเช็คยังไงคราวนี้ ก็ลองดูครับ ลองดูนะ เดี๋ยวเราต้อง วัดแรงดันเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้คลายประจุนะ วัดแรงดันดูนะครับ อันนี้ขา1ขา2ขา3วัดขา3นะครับ ขา3กับ ขา3ของตัวนี้ 1 2 3ขา3ของตัวหนึ่งเนี่ย1ใน2ตัวนี้จะลง ground นะครับ เราก็วัดคร่อมไป แสดงว่าตรงนี้เป็น ground นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น ground นะ ตรงนี้เป็นไฟ300นะครับ ตรงนี้เป็นอะไร ไฟ300อยู่ตรงนี้กับตัวนี้นะครับ เรา mark ไว้ก่อนนะ หลายท่านที่มาดูตอนนี้ก็อาจจะงงๆนะครับ ปกตินะครับ ปกตินะ ตัว IGBT 1 2 3 4 เนี่ยจะมีอยู่ 4 ตัว จะมีอยู่คู่หนึ่งที่รับแรงดันไฟ 300 โวลต์มาจากตรงนี้นะครับ คู่นี้นะ ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย ตัวที่เหลือนี่ขาที่ 3 เขาจะเป็น ground นะครับ ขาที่ 3 เขาจะเป็น ground นะ ขานี้ขา3นะครับ ขากลางนะครับ ถ้าวัดอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็น ground ถูกแล้วนะครับนี่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ground นะครับตัวนี้ก็เป็น ground แล้วทำไมต้องหาว่าตัวไหนเป็นตัวที่มีแรงดัน 300 โวลต์ ไอ้ตัวที่เป็นแรงดัน 300 โวลต์เนี่ยสัญญาณพันจะยังไม่ออกครับ จะออกเฉพาะตัวที่ไม่ได้กิน 300 โวลต์ก่อน ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะ ถ้าเขียนหมายเลขเขียนหมายเลข 1 2 3 4 นะครับ เบอร์ที่ 1 กับเบอร์ที่3นี่จะมีพันออกมาก่อนนะครับ เราก็วัดสัญญาณพันก่อนลองดูครับ เราวัดสัญญาณพันจะได้ไหม การวัดสัญญาณพันเราก็วัดคร่อมเข้าไปลักษณะนี้นะครับวัดคร่อมเข้าไปอย่างนี้เลยนะ วัดคร่อมเข้าไปแล้วดูแรงดันครับออกประมาณสัก 4-5 โวลต์โดยประมาณนี้นะแรงดันของเขานะครับ ลองดูนะเปิดเลยนะครับ3 2 1นี่ครับมี5โวลต์นะ มี5โวลต์นะครับมี5โวลต์ เราลองเช็คตรงนี้ไฟ300เข้านะครับเป็น390นะแล้วก็ตรงนี้ไฟ300นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่3จะต้องมีแรงดันประมาณ4โวลต์5โวลต์นะครับ ประมาณนี้จับผิดนะครับมา โอเคตัวนี้ 5.3 ตัวนี้ 5.4 ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับหรือใครมีกระแสสลับลองวัดดูถ้ากระแสสลับแรงดันขึ้นก็มีสัญญาณพันออกครับเนี่ยประมาณ5โวลต์นะ เนี่ยครับประมาณนี้นะประมาณ 3.8 โวลต์ ถ้าวัดกระแสสลับแล้วไม่มีแรงดันขึ้นแสดงว่าเขาไม่มีสัญญาณออกมานะครับเขาไม่มีสัญญาณพันออกมานะ ตัวนี้จะเป็นแรงดันกระแสตรงนะครับเป็นสัญญาณพันออกมานะครับเป็นสัญญาณพันที่สลับขึ้นสลับลงสลับขึ้นสลับลงนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายว่าจะเป็นแรงดันไฟกระแสสลับออกมานะครับเพราะว่าหลายท่านบอกว่าไม่ใช่ไฟกระแสสลับเป็นสัญญาณ DC นะครับ เราเรียกง่ายๆว่าเป็นสัญญาณพันนะครับเพราะว่าเขาเป็นสัญญาณ DC ออกมา DC จะมี ขั้วบวกขั้วลบมีครึ่งบวกครึ่งลบนะครับเขาก็จะเป็นสัญญาณพันนั่นเองนะครับเราก็เรียกง่ายๆกันเป็นสัญญาณพัน ซึ่งเจ้าตัวสัญญาณพันนี่แหละที่เป็นกระแสตรงออกมานี่จะสลับไปสลับมาเปรียบเสมือนจะเป็นกระแสสลับได้นะครับเราเลยวัดเป็นแรงดันกระแสสลับก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นปรากฏที่มิเตอร์ของเรานะครับเราเรียกง่ายๆว่าเป็นสัญญาณพันนั่นเองนะครับโดยประมาณนี้นะ ประมาณนี้ตัวนี้ครับตัวนี้สัญญาณพันไม่ออกสัญญาณพันไม่ออกเนี่ยครับเราก็วัดไม่ได้ ยังไม่ออกนะ ตัวที่3ด้วยตัวที่4ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ออกครับเนี่ยประมาณนี้นะ วัดเป็นกระแสตรงของนี้ออกไหม กระแสตรงก็ไม่ออกบางครั้งก็จะทะลุออกมานะครับทะลุออกมาก็จะเสียนะครับแต่ตัวนี้ไม่ออกปกตินะครับตัวนี้ปกติ คราวนี้ปิดก่อน เราก็จะทำการหลอกบอร์ดของเขานะครับโดยช็อตตัวที่ไม่ได้กินไฟ300ก็คือช็อตขาที่2กับขาที่3เอา2ขานี้ช็อตกันนะครับจากนั้นสัญญาณพันก็จะออกด้านนี้นะครับถ้าไม่ออกแสดงว่า IC ตัวนี้เสียเท่านั้นเองนะครับ ลองดูครับคราวนี้ ผมก็จะทำการช็อตนะ เอามิเตอร์แตะไว้ตรงนี้นะครับ แตะไว้ตรงนี้นะเราจะวัดเป็นกระแสตรงหรือกระแสสลับก็ได้ผมจะลองวัดเป็นกระแสสลับดูนะ เปิดนะครับ ไม่ออกนะช็อต2กับ3นะ2กับ3นะครับแปะเข้าไปเนี่ยออกแล้วนะครับเนี่ยออก5โวลต์นะ กระแสสลับออก5โวลต์นะครับสัญญาณนะมันเป็นสัญญาณนะครับแต่วัดด้วยมิเตอร์ย่าน AC นะครับออกแล้วนะ ตัวนี้ครับตัวนี้ ออกไหม ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้วัด2กับ3ครับแตะ2กับ3ช็อต2แล้วก็3เข้าไป แป๊กเข้าไปออกนะครับ เรียบร้อยนะ สัญญาณพันออกปกตินะครับตัวนี้ออกปกตินะ ถือว่า IGBT ช็อตเท่านั้นเองนะครับIGBT ช็อตนะ เราก็น่าจะใส่ IGBT เข้าไปได้เลยนะครับแต่ก่อนใส่เดี๋ยวเราวัดความต้านทานระหว่างขา1กับขา3ก่อนขา1กับขา3ว่าจะได้ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ แต่เราต้อง เคลียร์ไฟก่อนนะครับเคลียร์ไฟนะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไฟก่อน ไฟจะอยู่ขากลางนะครับขากลางตัวนี้นะครับขากลางตัวนี้กิน300โวลต์แล้วก็ขาขอบตัวนี้เป็น ground นะครับ มีไหม ไม่ติดนะครับไม่ติดเพราะหลอดหลวมนะ ขากลางตัวนี้นะครับตัวนี้ขากลางตัวนี้ตัวกากบาทแล้วก็ขาขอบนะครับขาขอบนะ นี่ครับไฟ300โวลต์นะ เคลียร์ออกให้หมดนะครับเคลียร์ออกให้หมดเลยนะ เคลียร์ออกให้หมดนะครับขากลางกับขาขอบเหมือนกันนะครับ เคลียร์แล้วแต่ก็ ไม่หมดหรอกนะครับแต่จะเหลือนิดๆหน่อยๆลองดูนะเมื่อกี้หลอดไฟไม่ติดแล้ว ขา3กับขากลางเนี่ยครับยังมีประมาณสัก3โวลต์ ไม่เป็นไรเราก็วัดโอห์มได้เลยครับคราวนี้วัดโอห์มนะขา1กับขา3นะลองดูวัด1กับ3นะครับ ได้อยู่ที่ 9K นะครับ1กับ3อันนี้ได้เท่าไหร่9K นะครับ1กับ3 10K 9K นะครับ10กิโลโอห์ม9กิโลโอห์มนะ ปกติครับถ้าอย่างนี้ถือว่าปกติทุกอย่างใส่ IGBT เข้าไปก็น่าจะ ปิดงานได้นะครับ หรือไม่ใครก็ ยังไม่เคลียร์นะครับเราก็ใช้ ออสซิโลสโคปวัดสัญญาณได้นะครับเนี่ยตัวเล็กๆนะ ลองดูครับเราก็มีออสซิโลสโคปก็วัดสัญญาณดู วัดได้เลยนะ ใช้ตัวนี้นะครับ เปิดเลยนะครับ เช่นเคยนะครับเราตั้งออสซิโลสโคปไว้ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็สัญญาณก็จะออกขาที่1กับขาที่ตัวที่1ก่อนตัวนี้นะตัวนี้ เราก็ดูว่าความถี่เขาได้ไหมนะครับ ลองดูนะเปิดเลยนะครับ เปิดไฟตรงนี้ก่อน 3 2 1 ไฟหมดแล้ว ไฟหมดนะครับ 3 2 1 3 2 1 3 2 1เปิดแล้วนะครับ ปิดอีกรอบหนึ่ง เปิดนะครับ 3 2 1โอเค กด auto ดูนะครับ auto อยู่ตรงไหนมาไหมสัญญาณพันมาไหม หรือไม่มีนะครับ มาแล้วปึ๊บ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  สัญญาณพันตัวนี้50เฮิร์ตซ์นะครับความถี่50เฮิร์ตซ์นะ แล้วแต่เขาจะรายงานมานะครับประมาณนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็น22กิโลเฮิรตซ์นะครับนี่ประมาณนี้นะ อาจจะสัญญาณไม่สวยงามนะครับประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้สัญญาณยังไม่มา สัญญาณยังไม่มา เนี่ยครับสัญญาณยังไม่มีนะ แล้วก็เปิดเลยครับเปิดสัญญาณตามปกติของเรา ไอ้ปากคีบผมไปไหน เปิดเลยนะครับ2กับ3นะ แปะเข้าไปเนี่ยครับสัญญาณมาแล้ว ครับ50เฮิรตซ์ ส่วนตัวนี้จะกี่เฮิรตซ์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก22กิโลเฮิรตซ์นะครับ เปิดเข้าไปปื๊ดเข้าไป นี่ครับ แต่ออสซิลโสโคปเราจับไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้กด auto นะ ต้องกด auto ดูนะครับจะได้22กิโลเฮิรตซ์ไหมโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะ กด auto เลยนะครับเช็คความถี่ไปด้วยว่าความถี่ได้ไหม เนี่ยครับอยู่ที่22 23คือขึ้นลงๆนะครับประมาณนี้นะ เขาจับสัญญาณสวิงไปสวิงมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะ ก็โอเคเห็นเลข22อยู่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับอ่ะใช้งานได้ละ ก็ ติดตั้ง IGBT เข้าไปน่าจะไม่มีปัญหานะครับ